เห็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมกับลายคาดสีฟ้า หลายๆคนน่าจะนึกออกแล้วนะครับ ว่าหมายถึงสมาร์ทโฟนยี่ห้ออะไร ถูกแล้วครับผมนี่คือ OnePlus Nord CE 2 5G แต่กล่องไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ มันคือ Media Box Set ครับ คือจะมีตัวเครื่องและพวกอุปกรณ์เสริมที่จะวางขายคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา Unbox พร้อมกับรีวิวเจ้า OnePlus Nord CE 2 5G กันเลยครับ ภายในกล่อง Media Box Set นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับตัวเครื่องพร้อมกับกล่องขายจริงนะครับ แล้วก็ตัวเคสอีก 2 สีนะครับ ซึ่งเคส 2 ตัวนี้นะครับ สีดำจะเป็น sandstone นะครับ ผิวจะเหมือนกับ ทรายๆหน่อยเหมือนพวกกระดาษทรายนะครับสักๆนิดนึง แล้วก็สีฟ้านะครับ blue เนี่ยก็จะเป็นผิวแบบซิลิโคนนะครับยางไม่ลื่นหลุดมือง่ายนั่นเอง นี่ก็จะมีตัวเคส 2 สีนะครับ กับ box เดี๋ยวผมวางไว้ฝั่งนี้ก่อน ถึงคิวของ OnePlus Nord CE 2 5G กันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลย โอ้ยของเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับตัวเคสจะเป็นซิลิโคนขุ่นนะครับพร้อมกับลวดลายด้วย คือช่วงหลัง OnePlus ก็จะเน้นลวดลายของตัวเคส เพื่อให้เวลาใส่เครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีมิติมากกว่าที่เป็นสีตัวเครื่องปกตินะครับ และสีที่เราได้มาทดสอบกันนะครับ ตัวนี้เป็นสี Grey Mirror ครับ คือมันเป็นสีเทาก็จริงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของวัสดุด้านหลังเนี่ยมันสะท้อนเนี่ยเหมือนกระจกเลยครับ แล้วก็ผมสามารถจะพลิกเครื่องมาตะลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้เลย เพราะว่าเห็นหน้าเราเต็มๆบนฝาหลังเลยอะแล้วก็นะครับนี่ครับแถมตัว SuperVOOC 65 วัตต์ชาร์จไวมาให้ด้วย นี่ครับ 65 วัตต์ พร้อมกับสายแบบ OnePlus ครับสีแดงแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่สายชาร์จ Type C นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคดีกว่าว่าตัวนี้มันคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับทาง OnePlus ก็จัดสเปคมาให้เต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอนะครับ Full HD Refresh Rate 90 Hz นะครับผมตอบสนองรวดเร็วติดนิ้วนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์สวยงามพร้อมกับความบาง แต่ให้แบตเตอรี่มาถึง 4,500 มิลลิแอมป์และก็รองรับชาร์จไว 65 วัตต์ด้วย ส่วนชุดกล้องหลัง 3 ตัว Triple Camera นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล เดี๋ยวมาลองใส่เคสกันนะครับ จากที่เป็นเงาสะท้อนแบบนี้นะครับ มาใส่ตัวเคสขุ่นเข้าไปนะครับ เอาไว้เพื่อป้องกันอย่างน้อยก็รอยนิ้วมือเราอะไม่ไปโดนที่ฝาหลังตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าพอมันเงาแบบนี้แล้วมันก็ติดรอยนิ้วมือได้ง่ายเหมือนกัน แต่แบบนี้ก็นี่ครับได้ความสวยงาม เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือติดอยู่บนฝาหลังตัวเครื่องด้วย ใครที่สงสัยนะครับว่าตัว CE ของ OnePlus Nord เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่า CE มาจากคำว่า Core Edition นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นแก่นแท้ของทาง OnePlus นั่นก็คือเรื่องของความลื่นไหลรวดเร็วนะครับในการใช้งานอย่างตัวระบบ OS อันนี้ก็เป็น Oxygen OS ครับเวอร์ชัน11 บน Android 11 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz ความละเอียด Full HD Plus เรื่องของความลื่นในการใช้งานครับ ทั้งตัว หน้าจอแล้วก็ระบบเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลกัน เพราะว่าตัว OnePlus เนี่ยเขาปรับจูนมาเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ที่แฟนของ OnePlus นะครับชื่นชอบกันอย่าง Always on Display นะครับก็ยังมีให้ใช้งานอยู่นะครับ รวมถึง Zen Mode ครับหรือโหมดเข้าฌานนั่งสมาธิปลดปล่อยเรื่องของโซเชียลออกไปจากสมองเรานะครับก็มีใช้งานด้วยใน OnePlus Nord CE2 5G ส่วนดีไซน์ตัวเครื่องครับก็จะมีการออกแบบให้ตัวเฟรมกับฝาหลังนะครับล้อไปตามกันก็คือเป็นลักษณะโค้ง แล้วก็จับถือใช้งานก็จะเข้ามือพอดีนะครับ เริ่มจากด้านบนครับก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่ 2 ด้านข้าง ฝั่งซ้ายของจอภาพก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านท้ายตัวเครื่องก็จะมีช่องหูฟังนะครับ 3.5 ไมโครโฟน พอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ช่องลำโพงนั่นเองสำหรับถาดซิม อันนี้ตำแหน่งจะอยู่ที่มุมซ้ายบนของจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดซิมนะครับแบบ Triple Slot แต่เป็นแบบสั้นครับ โดยจะมีด้านหนึ่งนะครับเป็นช่องสลับเสียบ Nano SIM ทั้งคู่เลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่ micro SD ครับเพิ่มหน่วยความจำ ซึ่งก็รองรับการใช้งาน 5G นะครับตามชื่อรุ่น OnePlus Nord 2 CE 5G ส่วน Wi-Fi รับถึง Wi-Fi 6 นะครับสามารถเชื่อมต่อกับทั้งคลื่น 2.4 และก็ 5 GHz ได้ ส่วนสเปคภายในครับ ตัวนี้ใช้เป็น Dimensity 900 ครับ มาพร้อมกับ Mali G68 GPU นะครับ แล้วก็ตัว RAM เนี่ย 8 GB โดยความจำภายใน 128 GB นะครับ ส่วนเรื่องของความแรง Dimensity 900 เนี่ย มันแรงมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ส่วนตัว Benchmark คะแนนเป็นยังไงบ้าง และเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับพวกโหมด frame rate สูง กราฟิกสูงได้นะครับ อย่างทดสอบตัวของ ROV มานะครับ ก็สามารถเปิดกราฟิกระดับสูงได้ อาจจะไม่สูงสุดในส่วนของ Particle นะครับ โดย frame rate ระหว่างที่เล่นอยู่นะครับ ก็นิ่งประมาณ 60 นะครับผม ไม่ค่อยแกว่ง แต่ถ้าเกิดว่ามีการบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันด้วยเนี่ย อาจจะมีขยับลงมาบ้างในจังหวะ team fight ประมาณ 50 กลางๆนะครับเรียกว่าสามารถใช้เล่นนะครับ ทั้งตัวของ ROV PUBG ได้สบายๆครับ เลือกปรับกราฟิกความละเอียดสูงได้ frame rate สูงได้ ส่วน Genshin Impact ต้องการความลื่นไหลนะครับ ก็พยายามอย่าไปปรับเรื่องของกราฟิกนะครับ เข้าไปเป็นค่าไหนก็เล่นค่านั้นไปเลย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไม่ได้ลงจรัญนะ
You have defeated an enemy.
No one escapes my sight. Let the show begin. Come on, we can do it. Inazuma shines eternal.
ส่วนกล้องของ OnePlus Nord 2 CE 5G นะครับ กล้องหน้าเซลฟี่เนี่ย 16 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 471 นะครับ ส่วนตัวกล้องหลังทั้ง 3 เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หลัก 64 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แล้วอีกตัวนึงจะเป็นกล้อง macro ซึ่งในฝั่งของฟีเจอร์กล้องก็จัดมาให้ครบนะครับ โดยตัวโหมด Nightscape ถ่ายภาพกลางคืนสว่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งตัวกล้องหลัก แล้วก็ Ultra Wide นะครับผม ส่วนในโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับหรือว่า Portrait เนี่ยก็จะมีพวกฟิลเตอร์เอฟเฟกให้เลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด bokeh flare นะครับให้มีเอฟเฟกของฉากหลังดวงไฟ bokeh มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับกลมสวยงาม ซึ่งอันนี้สามารถใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ส่วนในการถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถจะเลือกเปิดโหมด AI นะครับเพื่อให้ตัวกล้องนั้นปรับสภาพแสงโดยอัตโนมัติ เราสามารถจะเดินถ่ายครับในที่แสงจ้าๆ หรือว่ามีเงาพวก HDR ก็จะมีการปรับเป็น HDR โดยอัตโนมัติ แล้วเกิดเราเข้าไปถ่ายในโซนที่มันมืดๆหน่อยนะครับหรือว่าในคาเฟ่จะมีโซนที่แบบไฟมันสลัวเนี่ยเขาก็จะมีการปรับให้เป็นโหมด Night โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ส่วนในโหมดวิดีโอนะครับก็สามารถบันทึกความละเอียดสูงสุดที่ 4K ได้มีโหมด slow motion นะครับมีโหมด time lapse นะครับบันทึกเป็นช็อตยาวๆ ตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับหรือจะเป็นโหมดวิดีโอมุมมองคู่นะครับใช้กล้องหน้าหลังพร้อมกัน เดี๋ยวดูจากกล้องหน้านะครับของ OnePlus Nord CE2 5G นะครับ วันนี้ก็ลองมาถ่ายกันดูถ้าเกิดเป็นกล้องหน้าในความละเอียดจะเป็น Full HD 1080 นะครับผมนี่ฮะ นี่คือสภาพที่ตามแสงมาทางนู้นเลยนะครับ แล้วก็นี้ลองสลับมา ย้อนแสงดูนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันต่อแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้โหมดกล้องหลังที่ Full HD 1080โหมดปกตินะครับ ไม่ได้เปิดตัว AI ช่วยเสริม เดี๋ยวผมจะลองเปิด AI เทียบกันดูว่าเวลามันตัดเข้าพวก HDR อัตโนมัติเนี่ย มันโอเคหรือเปล่ารวมถึงที่การมีการปรับตัวของตัวเป็นแบบ Night Mode ด้วยนะครับ
เนี่ยพอเราเปิดตัว AI ให้ช่วยทำงานนะครับผมในการถ่ายวิดีโอความละเอียดก็ 1080 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการเก็บ detail ย้อนแสงนะครับ Live HDR เนี่ยน่าจะดีกว่าครับผมแล้วก็เวลาเดินสลับเข้าไปที่แบบแสงน้อยนะครับหรือว่าที่ร่มหน่อยนึงเขาก็จะปรับเป็นโหมด low light หรือว่า night mode โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ่ายวิดีโอก็เปิด AI เอาไว้เลยก็ได้ครับสะดวกดีนะครับ อันนี้เป็นโหมดวิดีโอมุมมองคู่นะครับเผื่อใครต้องการจะทำ vlog เดินเล่าเรื่องราวต่างๆและใช้กล้องหน้าหลังไปพร้อมกันนะครับก็สามารถจะเลือกใช้งานในโหมดนี้ได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีสะทองนะครับพอดีที่บ้านก็มาไหว้กันเราก็จะ นี่ครับอธิบายถึงฉากหรือว่าบริเวณต่างๆโดยรอบโดยที่เราเดินมองไปด้วยได้นะครับแบบนี้
ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่และก็อายุการใช้งานนะครับ OnePlus Nord 2 CE 5G เนี่ยมาพร้อมความจุ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับการทดสอบเนี่ยผมใส่แค่ซิมเดียวนะครับเชื่อมต่อ 5G ก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับสบายๆ คือเอาจริงๆเนี่ยแบตความจุ 4,500 เนี่ยมันวิ่งขึ้นวันที่ 2 ได้อยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครใช้งานมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบมีการเปิดใช้งานต่อเนื่องเล่นเกมติดกันเป็นชั่วโมงเนี่ยอาจต้องเสียบชาร์จอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเป็นช่วงหัวค่ำแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวของ SuperVOOC 65 วัตต์นะครับสามารถเสียบชาร์จให้เต็มได้ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ภายในนะครับเป็นระบบ Dual Cell ทำให้สามารถชาร์จแบตได้ไวขึ้น ถ้าจะให้สรุปจุดเด่นของ OnePlus Nord 2 CE 5G ครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องดีไซน์สวยงามนะครับหน้าจอ Fluid AMOLED 90 Hz นะครับรวมถึงชุด 3 กล้องหลังความละเอียดสูงครับมีโหมด AI ต่างๆ แล้วก็ Portrait ให้ใช้งานนะครับที่สำคัญก็คือมาพร้อมกับระบบชาร์จไว 65 วัตต์ด้วย ซึ่งราคาที่เปิดวางจำหน่ายนะครับตัวนี้ OnePlus Nord CE 2 5G เนี่ยก็จะมาวางขายในไทยเพียงสเปคเดียวครับ RAM 8 ROM 128 ครับผม แล้วก็มาในสี Grey Mirror นะครับ 14,990 บาท ใครอยากไปลองเครื่องจริงนะครับ ก็มีทั้ง Banana J มา TG นะครับ แล้วก็ OnePlus Experience ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เดอะมอลล์บางกะปิ และก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่จองก่อนนะครับ 1-7 เมษายนรับบัตรประกันหน้าจอแตกไปเลยคุ้มๆ ส่วนใครหาแพ็กเกจราคาพิเศษกับเครือข่ายนะครับ ตัวนี้ Exclusive กับ AIS ครับ เพราะว่ารองรับ 5G SA ของ AIS ด้วย ใครที่มีคำถามข้อสงสัยอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาช่วยตอบให้ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ ผมพัชจากทีมงาน droidsans ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ